กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็มีกล่องพรีเมียมมาใหม่นะ พอดีว่าบ่ายสองนะคะ เพิ่งว่าง <laughs> เพิ่งว่างเข้าเกม เพิ่งรู้ว่ามีกล่องพรีเมียมมาแล้วนะคะ ระยะเวลา สามสิบเอ็ด วันด้วยกัน ในส่วนของกล่องพรีเมียมนั้นก็จะมีชุดแดงนะ ชุดเซตเลยนะคะ แพนด้านะ เข้ากับเทศกาลตรุษจีนนะคะ มี skin ปืนเก่านะ Kar เก้าแปด เค นะคะ max อยู่ที่เลเวลเจ็ด มีกล่องศพนะ loot box นะคะ ใครอยากได้ก็ลองมาสุ่มนะ ไม่มีการันตีนะคะ รอบนี้ มีแต่สุ่มอีก ห้าสิบ นะคะ ทุกๆ ห้าสิบ ครั้งสามารถเข้ามาสุ่มลุ้น หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด โอ้ แปดชิ้นนี้นะคะ โอเค เอ้ย มีดิ มี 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 มีการันตีนะ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ skin ปืนคาแน่นอน ปืน max level เจ็ดนะคะ ถ้าได้ซ้ำนะ จะได้ท้ายถึง สาม ชิ้นเลยนะ โอเค เราไปสุ่มกัน โดยการสุ่ม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ คูปองพรีเมียม อีกใบหนึ่ง เดี๋ยวจะสุ่มของฟรีด้วย แล้วก็ที่เหลือนะ แล้วสุ่ม ยู ซี ให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยนะคะ สุ่มคูปองฟรี แปดสิบ นะ แล้วก็แบบ ยู ซี อีก สี่สิบ นะ เอา ยู ซี ก่อนแล้วกัน ไป อลิจิจัด <laughs> ไป การันตี เดี๋ยวเราไปต่อที่คูปองบ้าง การันตีเศษท้ายนะคะ เฮ้ยเฮ้ย skin หมวกมา นั่นเนาะ น่ารักด้วยนะหมวกเนี้ย <laughs> เออ ห้าสิบผ่านไปนะ <laughs> เฮ้ย ใจเย็นดิ โอ้ย เราก็หมุนไวเกินอ่ะ แปดสิบแล้วนะ เอส เค เอส นะคะ ของแดงไม่พอเลยอะรอบนี้ ดวงไม่มีแล้ว เก้าสิบแล้วนะ คูปองซี เอ้ย คูปองฟรีสิบสุดท้าย โอ้โห ที่ห้อยกระเป๋า หนึ่งร้อยแล้วอะ มาต่อด้วย ยู ซี ยี่สิบนะ โอ้โห เรียกว่าของแดงสักชิ้นหนึ่ง สิบสุดท้าย กำลังจะตื่นเต้นลืมไปว่าการันตี <laughs> โอเค ป่ะป่ะป่ะ เปิด อือหือ อือหือ จบแล้วทุกคน ชุดไม่ออกนะคะ สองกล่องพรีเมียมที่ผ่านมารอบก่อนเนาะ ของปีที่แล้วนะ จบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองกล่องเลยนะคะ ของแดงอะไรเงี้ย เออ อีกนิดนึงอะ อะไรวะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง พอละ พอละ เอ๊ะ เอ๊ะ อีกทีนึง อีกทีนึง เผื่อได้คา ได้ท้ายอีกสามอะไรงี้ โอ้โห เอามาอะไรเยอะแยะวะที่ห้อยกระเป๋า อะ ต่อดำมะเขือเลย ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ <laughs> ได้แต่ขามานะ แล้วก็สกินหมวกนะคะ โอ้ เพื่อนๆได้อะไรกันบ้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ กล่อง หรือว่ากล่องฟรีนะ รอบนี้เค็มปีเลย สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องทางต๊อกต๊อกด้วยนะคะ บ๊ายบาย